อ่านคำนำสู่เขียนไทย ฝึกอ่านคำนำสู่เขียนไทยกับน้องการบอกว่าเหม็นใครหรือเปล่าน้องการบอก เหม็นไหม มีใครไม่อาบน้ำมาบ้าง ไม่มีนะคะอันนี้ไม่ใช่เหม็นอันนี้ยิ้มหวานของน้องการจ้าอ่ะคำที่หนึ่งเลยวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อ๋อแชร์บอลครูมิ้งไม่ต้องถามก็ได้เพราะว่ามีคำแล้วแชร์บอลอันนี้ภาษาอังกฤษนี่อ่านว่าอะไรคะเนี่ย อ๋อแชร์บอลอันนี้คือลูก อ้าวลูกบาสเหรอ อ้าวก็เขาเขียนว่าแชร์บอลก็ต้องเป็นลูกแชร์บอลลูกบาสก็อีกต่างหากใช่ไหมคะอันนี้แชร์บอลก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นยังไงล่ะเล่นยังไงเล่นเป็นเปล่า ที่จริงเป็นกีฬาของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่จะต้องเรียนเดี๋ยววันอังคารหน้าคุณครูจุรีพรคงจะพานักเรียนวิ่งแล้วก็เล่นแชร์บอลกันนะคะที่สำคัญเขียนให้ถูกด้วยว่าชออะไรชอช้างสระแอแล้วก็รอเรือการันแล้วก็บอลนะคะแชร์ที่แปลว่าเก้าอี้ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ อ้าวแชร์เนี้ย CHAIR แปลว่าเก้าอี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอไม่รู้เนาะครูมิ้งก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษลองไปดูแล้วกัน นะน่าจะใช่ต่อไปคำนี้ ซื่อสัตย์ ยังมีนักเรียนหลายคนเขียนคำว่าซื่อสัตย์โดยใช้วอแหวนเป็นตัวการันถามว่าถูกไหมคะไม่ถูกถ้าสอเสือไม้หันอากาศต่อเต่าวอแหวนตัวการันอันนั้นอะไรแล้วคะ สัตว์สัตว์น้ำสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงสัตว์บกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะสัตว์ที่มีชีวิตแต่ถ้าซื่อสัตย์ต้องใช้ยอยักษ์เป็นตัวการันห้ามเขียนผิดนะคะต่อไป ดวงจันทร์ ใช่ดวงจันทร์ไหมเนี่ย อ๋อใช่ดวงจันทร์อันนี้เป็นดวงจันทร์ที่เป็นยังไงด้วย ฮะ น่าจะเป็นดวงจันทร์ในค่ำคืนของ ฮะค่ำแรมเหรอวันอะไรวันลอยกระทงเหรอคะมันเป็นดวงจันทร์ที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะเด็กๆว่าคงจะเป็นวันลอยกระทงแน่ๆเลยอ๋อนะคะน่าจะใช่เหมือนกันนะมีความสุขไหมเห็นแสงจันทร์อย่างนี้ มีความสุขเหมือนกับเหงาหน่อยๆเพราะว่ามีความมืดเข้ามาด้วยนะคะถ้าพระจันทร์ที่มีความสุขต้องเจิดจรัสนะต้องมีแสงจ้าอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ทำให้ไม่มีแสงมืดเลยนะคะอันนี้มืดไปหน่อยแสดงว่าเหงาจังเลยนะคะที่สำคัญเขียนถูกไหม นะคะดวงจันทร์มีทรอเป็นตัวการันต่อไปค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เขียนถูกไหมคะเขียนถูกนะคะดวงอาทิตย์เราเจอดวงอาทิตย์ตอนไหน เช้าบางครั้งก็เรียกว่าพระอาทิตย์ได้ไหมคะได้อย่างเดียวกันไหมอย่างเดียวกันนะคะวันอาทิตย์อย่างเดียวกันไหมคะ ไม่นะนะคะเราจะเจอเขาตอนกลางวันพอกลางคืนมืดไปหน่อยหนึ่งประมาณทุ่มสองทุ่มก็แล้วแต่ว่าเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมเราจะเจอดวงอะไร ดวงจันทร์นะคะต่อไปดอก อะไรคะดอกกระดาษ ดอกกระดาษ เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมไม่เคยอันนี้จะเป็นดอกไม้ทางภาคเหนือนะคะเขาจะมีอะไรนะพิเศษคือถ้าไม่โดนน้ำเขาก็จะหุบถ้าโดนน้ำเขาก็จะบานนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะดอกกระดาษมีหลากหลายสีเลยนะคะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างต่อไปดอก กล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็มีมากมาย <laughs> ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้มีหลากสีไหมคะ มีหลากสีนะคะมีมากมายหลายสีเลยทีเดียวนะคะแต่อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างใครไม่รู้จักดอกกล้วยไม้บ้าง ไม่มีนะคะมีทั้ง ราคาที่แพงเป็นหมื่นๆก็มี มีคนบอกว่าจริงๆแล้วที่สำคัญเขียนถูกไหม เขียนถูกนะคะอ้าวละค่ะต่อไป ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็มีหลายสีเราจะพบดอกกุหลาบที่ราคาแพงในวันไหน วันเสาร์วันอะไรคะวันวาเลนไทน์ก็คือวันแห่งความรักเพราะว่าดอกกุหลาบนั้นเป็นดอกไม้ที่ แทนอะไรคะเป็นสัญลักษณ์แทนความรักเมื่อสักครู่ดอกกล้วยไม้แทนอะไรคะรู้ไหม ดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้แทนวันครูนะคะวันครูจะเป็นดอกกล้วยไม้ถ้าดอกกุหลาบก็แทนวันแห่งความรักที่สำคัญเขียนถูกไหม ถูกนะคะเขียนให้ถูกฮอรออาบอลาต่อไปค่ะ
คุณนาย
ดอกคุณนายตื่นสายเคยเห็นไหมเอ่ยเคยเห็นนะคะดอกคุณนายตื่นสายก็จะมีหลายสีมากเลยดอกคุณนายตื่นสายจะพบในวันอะไร รู้ไหม ทุกวันเลยเหรอ วันอะไรคะโอ้วันเสาร์เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นวันหยุดก็เลยคุณนายก็ต้องตื่นสายใช่หรือเปล่าทรงเกียรติเก่งมากที่จริงมันก็มีทุกวันแต่จะเห็นดอกมันบานก็ต่อเมื่อมันเจอ แสงอาทิตย์พระอาทิตย์ส่องแสงจ้ามาโดนดอกเขาเมื่อไหร่ดอกคุณนายก็จะค่อยๆทำไมคะ บานขึ้นบานขึ้นนะคะพอสายหน่อยแสงพระอาทิตย์ทำไมคะอ่อนลงดอกคุณนายตื่นสายก็ทำไมเข้ามุ้งอีกแล้ว เป็นไง เป็นไงคะกลีบดอกก็จะเป็นไงหุบลงหุบลงจนสุดท้ายก็เป็นดอกตูมพอเช้ามาอีกทีเจอแสงพระอาทิตย์นะคะถึงจะบานอีกครั้งจึงเรียกเขาว่าดอกคุณนายตื่นสาย ถ้าคุณนายก็ต้องเจอวันเสาร์วันอาทิตย์ตื่นสายใช่ไหม <laughs> เขียนถูกไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะเขียนตามคำเลยมีตัว อะไรนะตัวสะกดตรงมาตราเลยทีเดียวต่อไปค่ะ ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศดูดีๆมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ดอกก็ดอกเบญเบญใช้อะไรคะ ยอหญิงแล้วก็มีจอจานออกเสียงจะใช่ไหมคะส่วนมาศอะไรคะ สอสลาอ่านว่าดอกเบญจมาศความหมายมันคืออะไรนะเบญน่าจะแปลว่าห้าแล้วทำไมต้องห้ามาศแปลว่าอะไร เดือนหรือเปล่าดอกไม้ที่ออกตรงเดือนห้าเอ้ยไม่ใช่นะอันนี้ครูมิ้งคิดเอาเองครูมิ้งเพิ่งสงสัยว่าทำไมช่วงเขียนแบบดูยากจังเลยไปหาคำความหมายไหมคะสงสัยแล้วต้องไปหาความหมายไหม หาไหม ลองไปหาความหมายครูดูว่าดอกเบญจมาศจริงๆแล้วก็มีหลายสีเลยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะมีหลายหลากพันธุ์ด้วยนะคะ ไปดูว่าดอกเบญจมาศหมายถึงอะไรนะ รู้จักเปล่าตกลง รู้จักไหมคะไม่รู้จักเพื่อนๆบอกว่าไม่รู้จักแล้วมองเห็นแล้วยังคะ เห็นแล้วเขาคล้ายๆดอกกระดาษเนาะแต่ดอกกระดาษจะเป็นดอกเล็กๆดอกเบญจมาศจะเป็นดอกใหญ่นะคะดอกกระดาษจะมีปลายแหลมนะคะกลีบดอกแหลมอันนี้จะเป็นมนๆแล้วก็นิ่มนะคะดอกกระดาษนั้นนิ่มไปในทางค่อนข้างแข็งนะคะลองไปดูต่อไปดอกสุดท้าย ดอกพุทธรักษา ดอกพุธพุธนี้พูดอะไรคะเนี่ย พูดอะไร พูดวันพุธใช่ไหมไม่ใช่อันนี้พูดอะไรคะพุทธชาวพุทธพุทธศาสนาดอกพุธแล้วก็ทรักษานะคะดอกพุทธรักษาเป็นดอกไม้ โอ้เก่งมากเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แทนวันพ่อนะคะเห็นไหมดอกไม้แต่ละชนิดก็มีความสำคัญนะคะและดอกพุทธรักษาก็ไม่ใช่มีสีเหลืองสีเดียวมีหลากสีเหมือนกันสีส้มสีชมพูใช่ไหมคะเยอะแยะสีม่วงมีด้วยเหรอดอกพุทธรักษามีสีม่วงไหมคะไม่มีที่มองเห็นก็คือมีสี สีเหลือง สีออกส้มๆ แล้วก็สีแดงนะคะ จะมี3สีนะคะ ที่มองเห็นไม่มีสีม่วงนะจ๊ะ อ้าว เรียบร้อย10คำนะคะ วันนี้ชื่อดอกไม้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นสวยงามกับสีสันของดอกไม้ ดังนั้นหยิบสมุดเขียนไทยให้เก่งเอ่ยขึ้นมา นี่ น้องการบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ขึ้นรถแล้ว
ฮะ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วจากรถก็ไปลงเรือ พร้อมแล้วคำที่หนึ่ง พร้อมแล้วไม่รอคนที่ไม่เตรียมเขียนวันที่นะ เขียนมาหรือยังคะ เก่งมาก ปลายทางก็คงจะเตรียมแล้วเช่นกันนะคะคำที่หนึ่งคำว่าแชร์บอลแชร์บอลค่ะ ภาษาไทยออกเสียงแชร์บอลภาษาอังกฤษแชร์บอลอย่างนี้หรือเปล่า วันนี้ลองถามคุณครูจรูนรักคนสวยเนาะว่าแชร์บอลนั้นออกเสียงภาษาอังกฤษว่าแชร์บอลหรือว่าแชร์บอล ถ้าภาษาไทยแชร์บอลแน่นอนใช่ไหมคะ เรียบร้อยคำที่สองคำว่า ดอกเบญจมาศดอกเบญจมาศค่ะ ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศตะกี้ครูมิ้งบอกว่ามีตัวไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นมันเขียนยังไงไม่รู้เนาะ เบญนะต่อไปค่ะคำที่สามคำว่าดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์วันอะไรนะ วันครูนะคะ เขาบอกว่าดอกกล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใดการศึกษาก็เป็นไปฉันนั้น ก็คือดอกกล้วยไม้กว่าจะออกดอกนั้นบางครั้งบางชนิดบางพันธุ์ออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะดังนั้นการศึกษาก็เช่นกันจะเห็นผลการศึกษาก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ1 ปีการศึกษาถึงจะรู้ว่าเรานั้นเรียนได้เก่งหรือดีหรือว่าปรุงนะคะจะเป็นดอกกล้วยไม้ที่ ไม่สวยหรือสวยหรือราคาแพงก็เลือกเอาแล้วกันต่อไปค่ะคำที่สี่คำว่า ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่มีความจำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ จำเป็นที่จะต้องมี ในตัวมนุษย์ทุกๆคนเลยนะคะเพราะถ้าเราขาดความซื่อสัตย์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำไมเอ่ย จบไหม นะคะจบอาจจะไม่สร้างความสุขให้เราก็ได้ต่อไปค่ะคำที่ห้าคำว่าดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์ เรียบร้อย5คำ เปลี่ยนสมุดกับเพื่อนค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูคำเฉลยกันเลยค่ะคำที่หนึ่งคำว่า แชร์บอลคำที่สองดอกเบญจมาศคำที่สามดอกกล้วยไม้คำที่สี่ซื่อสัตย์และคำที่ห้าดวงอาทิตย์ อย่าลืมเขียนชื่อให้เพื่อนด้วยใครตรวจของเพื่อนคนใดเขียนชื่อให้เขาด้วยนะว่าเรานี้เป็นผู้ตรวจฝึกทำหน้าที่เป็นคุณครูการที่เราจะเป็นคุณครูเราต้องรอบคอบนะคะตรวจงานให้เพื่อนต้องทำไมด้วย ต้องตรวจให้ถูกถ้าครูตรวจสมุดลูกศิษย์ ผิด ลูกศิษย์โกรธไหมโกรธเนาะอุตส่าห์ทำถูกแล้วเพื่อนมาครูตรวจให้ผิดเรารู้สึกโอ้ทำไมเนี่ยคุณครูเนาะ ดูดีๆ ตอนนี้มีคนยกมือแล้ว0คะแนน <laughs> อ้าว5คะแนนยกมือหน่อย เก่งมาก2คะแนนยกอุ้ยไม่ใช่4คะแนนยกมือ3คะแนนยกมือยังมีอยู่2คะแนนยกมือยังมีอยู่1คะแนนยกมือยังมีอยู่มีไหม จริงเหรอ0คะแนนยกมือ แน่ใจนะ ห้องนี้คะแนนต่ำสุดวันนี้อยู่ที่2คะแนนนะคะ ก่อนจะปรบมือฟังครูมิงก่อน เนื่องจากว่า นักเรียน เทอมนี้คุณครูจะไม่ให้คัดลายมือแล้วนะคะเราจะไม่คัดลายมือแล้วเพราะว่าถือว่าให้ไปเยอะแล้วตอนนี้อยู่ที่นักเรียนทำไมละ นักเรียนกลับไปฝึกฝนเองนะคะไปฝึกคัดเองพยายามเขียนให้สวย ดังนั้นฝากนักเรียนทุกคนสำหรับวังไกลกังวล เราจะมีท้ายสมุดใช่ไหมท้ายสมุดเขียนไทยเนี่ยจะมีบรรทัดที่เหลืออยู่ประมาณ 5-6 บรรทัดใช่ไหมคะ นักเรียนคนใดเขียนคำใดผิดก่อนส่งครูมิ้งกรุณาแก้ไขคำละ 3 จบ สมมติผิดคำว่าแชร์บอลตัวเองคัดไปเลย1บรรทัดแชร์บอลแชร์บอลแชร์บอลสมมุติว่าผิดคำว่าดอกกล้วยไม้คัดเลยดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะเข้าใจนะปลายทางวังไกลกังวลทุกคนไม่งั้นถ้านักเรียนไม่แก้คำผิดนักเรียนก็จะผิดอยู่เช่นนั้นเพราะว่าเพื่อนตรวจให้เราถ้าเราตรวจเองเราจะรู้ว่าเราผิดตรงไหนทีนี้พอเพื่อนตรวจให้เราก็ไม่ได้ดูใช่ไหมคะพอไม่ได้ดูเราก็ผ่านไปเลยเราก็จำในสิ่งที่ผิดแต่ถ้าเรากลับไปดูแล้วเราไปคัดใหม่เราก็จะได้สิ่งที่ถูกต้องไปเข้าใจไหมคะถ้านักเรียนบอกว่าอ้าวก็ครูมิ้งจบไปแล้วแล้วหนูจะไปดูคำที่ไหนดูที่ไหนล่ะลูก ดูคำที่ถูกต้องที่ไหนคะ ในคำบัญชีพื้นฐานนะคะทุกอย่างแนะนำไปหมดแล้วส่วนปฏิบัตินักเรียนกลับไปทำเองเอาละตอนนี้ปรบมือให้คนเก่ง3ชุดค่ะ1 2 1 2 3 1 2อ๋อ happy นะคะมีความสุขมากอ่ะ เรียนค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่4พรุ่งนี้วันที่